เหรียญ ยี่สิบ แคช มณฑลหูหนานประเทศจีน ผลิตมาในช่วงสาธารณรัฐประชาชนจีน คือในช่วงคศหนึ่งเก้าหนึ่งสอง ถึง หนึ่งเก้าสี่เก้า ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงน้ำหนัก เก้าจุดสี่เจ็ด กรัม ด้านหน้าเป็นรูปต้นข้าว ที่ฐานมีริบบิ้น ด้านหลังเป็นเหรียญรูปธงสองอัน วางตัวเป็นรูปกากบาท และมีดอกไม้ทั้งด้านบนธง และด้านข้างทั้งสองข้างของเหรียญ มีตัวอักษรจีนแปลว่า ผลิตในมณฑลหูหนาน มีค่า ยี่สิบ แคช ซึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง หยวนครับ การผลิตมีการผลิตปีเดียวคือปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า แต่มีหลายบล็อกนะครับ ของผมจะเป็นตัวนี้ครับ วาย สี่ร้อยจุดห้า ถามว่าหายากไหม เหรียญนี้ถือว่าหาไม่ยากมากครับ แต่ถ้าจะเอาสวยๆ ก็หาไม่ง่ายเหมือนกัน ราคาสวยๆ ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น กว่าบาท ตามสภาพความสวยนะครับ เหรียญทองแดงสมัยสงครามโลกพวกนี้ถ้าสวยๆ ราคาก็สูงไม่ต่างจากพวกทองแดงพระสยามเทวาธิราชของไทยนะครับ สภาพผ่านใช้ไม่สวย ถือว่าหาง่าย ราคาร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง ลองค้นดูในอินเทอร์เน็ตดูได้ครับ สภาพ วี เอฟ หรือ Very Fine ราคาไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้น ในขณะที่สภาพ เอ ยู ราคาจะขยับมาที่พันกว่าบาท ถึงไม่เกิน สี่พัน บาทครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่กับเหรียญที่น่าสนใจในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ